สวัสดีครับผมสำหรับคนที่ใช้แอป Twitch บนมือถืออยู่นะครับ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนสีธีมนะครับ ให้มันเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะดูง่ายๆสบายตาเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ ก็ทำได้ง่ายๆครับผมมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเจ้าแอป Twitch ของเพื่อนๆขึ้นมาก่อนครับผม แล้วก็ล็อกอิน username password เข้ามาให้เรียบร้อยก่อนนะ จากนั้นให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับของผมจะอยู่มุมซ้ายมือด้านบนตรงนี้นะ ก็เอานิ้วแตะลงไปได้เลย แล้วก็ไปที่เมนูการตั้งค่าบัญชีนะครับ เมนูทางด้านล่างสุดที่เป็นรูปไอคอนฟันเฟือง จากนั้นให้เรากดไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ เมนูที่ 2 นับจากด้านบน เขาจะมีในช่องแรกนะครับ ตรงนี้นะครับธีมของแอปเนี่ย เราสามารถเอานิ้วแตะลงไปที่ช่องนี้ได้เลย ชึบ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราต้องการเปลี่ยนทวิตของเราให้มันเป็นโหมดสว่างหรือว่าโหมดมืดนะครับ เลือกได้จากตรงนี้เลยในตัวอย่างผมเป็นโหมดมืดอยู่นะ ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดสว่าง แล้วเขาก็จะเปลี่ยนให้เราณขณะนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนกลับเป็นโหมดมืดให้ดู นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับในตัวอย่างเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดสว่างนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเป็นโหมดมืดมาเนาะ จากนั้นให้เพื่อนๆกด back ออกมาได้เลย นี่วิธีการมันก็จะมีประมาณนี้ครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ใช้งานทวิตตามโหมดที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมืดหรือสว่างเพื่อนๆก็ปรับได้ง่าย ๆ เลย ถ้าถูกใจคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ